มีเจ้าของแล้วนะครับสำหรับฟอร์ดสี่ประตูเกียร์ออโต้สีเทาดำคันนี้ นะเตรียมจัดส่ง เอฟ ซี จังหวัดชลบุรี วันนี้ทำสัญญาอนุมัติเรียบร้อย นะเดี๋ยวกำลังจะเอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวให้นะครับ นะกำลังรอคิว นี่กำลังรอคิวขึ้นห้อยอยู่ครับ นะเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ นะ มีเจ้าของแล้ว นะเตรียมจัดส่ง เอฟ ซี จังหวัดชลบุรี นะลูกค้าที่อยู่ โซนชลบุรีระยอง นะสามารถซื้อรถกับไอเสียมได้เลยบ่ว่าเป็นจังหวัดใดของประเทศไทยนะมีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านให้เขามาเดี๋ยวพาดูรอบคันกัน อ่าสวยๆแต่งออฟโรดเกียร์ออโต้ นะแค่แม็กกับยางนี่ก็หลายหมื่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะได้เกียร์ออโต้พร้อม นะสวยกริบ สตาร์ทให้ดู อ่านี่ป้ายทะเบียนข้างในด้วยเดี๋ยวกำลังจะใส่ป้ายทะเบียนให้ นะ เบาะหนังรอบคัน สวยงาม เกียร์ออโต้ นะสีเทาดำดุดันดู นะสไตล์ออฟโรด นะคุ้มค่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ใครที่หารถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้เป็นฟอร์ดเป็นอีซูซุ นะเป็นมิตซูนะทักเขามาหาไอเสมเลยครับ เดี๋ยวไอเสมจัดแบบนี้ให้รอๆงามๆ ถือใจของแท้แน่นอน นะหุ่นไฟหน้าแต่งอีกโอ้ยงามขนาด นะรอๆแบบนี้ก็จบรับรถที่ศูนย์บาทได้เลยไม่มีค่าใช้จ่าย นะรับรถจบที่ศูนย์บาทได้เลย สวยๆ เอฟ ซี จังหวัดชลบุรีรอรับได้เลยนะครับ นะขอบคุณมากๆขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางรวยๆเฮงๆโสดๆมังหมานทางทางไม่มีนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งนะครับมานี่ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ